สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราในรายการสายเลิฟสายมูนะครับ
สายเลิฟสายมูครับ
ผมชายแฮกดรวรดมศิริสุขครับ
ผมเล้งณัฐพลครับ
และวันนี้นะครับเราอยู่กับแขกรับเชิญนั่นก็คือพี่ดาวแนะนำตัวเลย
ค่ะ
ครับผม
ครับ
อ่าชื่อนิชาดาดามาศค่ะ อยู่อ่า เจ เจ มอนะคะ ร้าน Evil Eye World ค่ะ
โอ้
อ
ก
โห
็
ืม
ใช่ค่ะ ทำหินมงคลประจำวันเกิดนะคะ
อือฮึ พูดถึงร้านเนี่ยพี่ดาวเรื่องหินประจำวันเกิดความเป็นมงคล
ค่ะ
พี่ดาวมีที่มายังไงถึงมาเริ่มศรัทธาในเรื่องของหินจาก
ในเริ่มในในเริ่มต้นใช่ไหมคะ
ก่อนหน้านี้ทำอะไรมาเออ ครับ
ครับ
อ่าในส่วนตัวแล้วคืออ่าทำงานเกี่ยวกับจิวเวลรี่นะคะทำ
อ
อืม
เครื่องประดับ
ืม
ครับผม
พวกเพชรพลอยอัญมณีต่างๆอะค่ะทีนี้ว่าด้วยความที่เราเป็นคนที่ชอบศึกษาหินอยู่
ครับ
ครับ
แล้วแล้วก็ชอบหินมงคลที่ทำมาจากธรรมชาติ
อาครับ
อืม
มันมีเสน่ห์นะคะแล้วก็มีความหมายเราศึกษาเพิ่มเติมแล้วเราเป็นคนพุทธเนาะ
อืม ครับ
เราก็อ่าศรัทธาในเรื่องของมูเตลูอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ศึกษาเพิ่มเติม
ฮะ
จับพลัดจับผลูเผอิญว่าเรามีหุ้นส่วนเป็นคนตุรกี
อา
เขามีดวงตาซึ่งเป็น signature
ครับ
ประจำของเขาเราเลยอ่าเป็นจุดกำเนิดที่เราจะเอามา
อืม
mix and match เป็นมูเตลูอะค่ะ
โอ้โฮ
ใช่
ซึ่งจริงๆแล้วในเรื่องของหินเนี่ยทางฝั่งตุรกีอินเดียหรือแบบ
ใช่ค่ะ
เขาจะศรัทธาในเรื่องของหินแล้วก็หินนำ
ครับ
ค่ะ
โชค
ใช่ค่ะ
ซึ่งหินนำโชคมันมีหลากหลายมากพี่ดาวพอยกตัวอย่างให้ฟังนิดหนึ่งได้ไหมครับ
หลากหลาย หินหินนำโชคถ้าถ้าเป็นตุรกีเนี่ยเขาจะเรียกว่า signature คือ Evil Eye Evil Eye คือดวงตาสีน้ำเงินหรือบางคนจะเรียกดวงตาปีศาจก็ได้
อืม
ครับ
หรือบางคนจะเรียกดวงตาสวรรค์ก็ได้ความหมายคือว่าเป็นเป็นเครื่องรางที่ไว้
ครับ
protect ก็คือปกป้องสิ่งชั่วร้ายอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม ครับ
ครับ
คะแล้วก็นำโชคคือเป็น lucky something
อื
อา
หาให้กับเรา
ม
อา
ค่ะ
ครับ
ใช่
อยากรู้อะไรเกี่ยวกับหินไหมเราอะ
อยากรู้ครับ
<laughs> อยากรู้ทีนี้
อายังไง
ทีนี้ก็เลยวันเนี้ยทำสำหรับประจำวันเกิดเพราะว่าทางสายคนคุณพุทธเราเนาะ
ครับ
ครับ
มูเตลูเราเนี่ยเราจะจะมีวันเกิดอยู่
ผมใช่ครับผม
ครับ
แล้ววันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
ครับ
อา
ทีนี้เราก็เลยแยกว่าอ่ามีทั้งดวงตาสวรรค์แล้วก็มาใส่หินสำหรับประจำวันเกิดของแต่ละคนแต่ละวัน
อา เพราะว่าคนเกิดแต่ละวันเนี่ยคุณผู้ชมจะ
ใช่ค่ะ
ไม่เหมือนกันเพราะว่าดวงแต่ละคนอย่างเช่นคนเกิดวันพุธยังต้องนับถือไหว้พระองค์นี้
ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
วันเสาร์ต้องพระปางนาคปรก
ใช่ค่ะ
พุธกลางคืนก็ต้องไหว้พระราหู
ใช่
ใช่
ฉะนั้น
ค่ะ
ครับ
ในเรื่องของเครื่องประดับหรือสิ่งที่เราต้องศรัทธาก็ต้องเป็นประจำวัน
<chuckles>
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อะอยากรู้แล้วล่ะทีนี้นะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็ตั้งใจฟังกันนะครับว่าใครเกิดวันไหนแล้วก็
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
คุณจะโชคดียังไง แล้วต้องจำเป็นต้องใส่หินชนิดไหนแบบไหนบ้างอ่ะเริ่มจากวันแรกกันดีกว่าครับ
ใช่ค่ะแต่ที่แต่ที่ main หลัก signature อีกอย่างหนึ่งด้วยความที่ตัวเองเป็นคนที่ชอบ
ฮะ
อ่า ศรัทธาในองค์พระพิฆเนศอะนะคะ
ครับ
ครับผม
ทีนี้เราก็เลยว่าเป็น main ก็คือว่าให้องค์พระพิฆเนศเป็น อ่า สัญลักษณ์ของโอม ซึ่งเป็นเทพแห่งสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จ
อืม
ครับ
ครับ
ขจัดอุปสรรคและปัญหา
อา
ใส่เข้าไปในหินมงคลด้วย
ครับผม
ครับ
ซึ่ง ซึ่ง เจ็ด วันเนี่ยก็จะใส่ให้กับทุกวันเลยเพียงแต่ดีไซน์แตกต่างกันไป
อา
เพื่อเสริมหินเข้าไปด้วยค่ะก็
ครับผม
ครับ
คือเหมือนเราอุ่นใจที่มีองค์พระพิฆเนศท่านอยู่ด้วย
ใช่ เพราะ
อะไร
อืม
ว่าพระพิฆเนศเทพแห่งความ
อย่างนี้
ใช
สำเร็จ
ใช่
กา
่
ค่ะ
รงานการเงินไหลมาไหล
ใช่ค่ะ
ใช่
มา อะ
ใช่
ครับอา
ไปที่วันแรกกันดีกว่าวัน
<laughs> ใช่ค่ะ
วันอาทิตย์
อ่า วันอาทิตย์ก็คือเดี๋ยวโชว์นิดนึง
อาจารย์จับได้นะครับ เดี๋ยว
ครับ
นะคะ
กล้องจะซูมไปที่
ผม
ค่ะอันนี้ก็คือคำว่าโอมนะคะ
อาจารย์
เป็นสัญลักษณ์ขององค์พระพิฆเนศท่าน
ครับ
แล้วก็หินสีแดงเป็นหินประจำวันเกิดวันอาทิตย์เนาะ
อืม
อื ม
ก็คือว่าเป็นหินอเกตค่ะ ช่วยปรับสมดุลธาตุในร่างกาย
ครับ
ครับ
นะคะ แล้วก็ช่วยเสริมในเรื่องของความเป็นมงคลนะคะ แล้วก็เสริมอีกด้านหนึ่งก็คืออเมทิสจะเป็นหินบำบัด
ครับ
คนอ่า
อา
คนที่เครียดคิดเยอะนอนไม่ค่อยหลับนะคะ
ครับ
แล้วก็เสริมในเรื่องของความรักและการเงิน
อ
อื
ค่ะแล้วก็
า
ม
ต่อมาเราจะใช้เป็นหิน อ่า ยูนาไคต์ หลายท่านอาจจะเรียกว่า อ่า หินถูกหวย
อา
เออ
เสริมเข้ามาช่วยในเรื่องของการเรียกทรัพย์ หรือคนที่ชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงทายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ครับ
ก็จะเสริมเข้าไป แล้วก็เม็ดต่อมาจะเป็นฮกลกซิ่ว หรือหลายคนอาจจะเรียกว่า
อืม
อ่า หยกสามสี
ครับ
อ๋อ
ค่ะ ก็จะเสริมเรื่องสุขภาพการงานความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ แล้วก็ทรายทองตัวนี้
อา
ค่ะ คนที่อยากจะเน้นเรื่องการเงินสำหรับคนวันอาทิตย์เราก็ใส่เข้าไปนะคะ
ครับ
และเม็ดสุดท้ายก็คือมีถามว่ามีเรื่องความรักไหม
ครับ
มีค่ะ เราใส่หิน rose quartz
อ
ครับ
ค่ะหิน
า
rose quartz ก็จะเสริมเรื่องความรักเมตตาเสน่ห์
ครับ
ครับ
ค่ะ สำคัญที่ขาดไม่ได้คือดวงตาสวรรค์หรือดวงตาตุรกี
โอ้โ
อืม
เพื่อป้องกันสิ่งที่มันไม่ดี
ฮ
ครับ
เข้ามา และเราก็เสริมด้วยไหมทองเม็ดสุดท้ายเป็นตุ้งติ้ง
อื ม
อ่าไหมทองตัวนี้จะช่วยให้เรื่องการเงิน
ละเอียดมาก
คนที่ชอบเงินชอบทองอำนาจ
ครับ
ครับ
บารมี ก็จะเสริมไปสำหรับคนวันอาทิตย์ค่ะ
ครับผม
ครับถ้าใครเกิดวันอาทิตย์นะครับ
ใช่ ใช่ค่ะโอเค อันนี้วันอาทิตย์
ถือว่าไปแล้วมีครบเลยอะโอ
ครบเลย
<laughs>
๊ยวัน
จบ
ใช่ค่ะ
อาทิตย์จบในเส้น
ใช่
อือฮึ
เดียว
ใช่ค่ะ
ดวงดี อะ
ใช่ค่ะ
ต่อไปนะครับสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ เผื่อใครหลายคนที่กำลังชมอยู่ตอนนี้
ค่ะ
วันจันทร์จะแตกต่างจากวันอาทิตย์ยังไงบ้าง
อ่า วันจันทร์ก็ยังเมนหลักก็คือเป็นสัญลักษณ์ขององค์พระพิฆเนศเนาะ
อ
ค
อ่า
า
รับ
สำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวย ขจัดอุปสรรค
อืม
อ่า วันจันทร์ก็คือจะเป็นหินซิทรินโทนสีเหลือง
อา
ค่ะ จะเรียกเงินเรียกทรัพย์ความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน
ครับ
ครับ
ค่ะ เสริมต่อมาเป็นจะเป็น tiger eye หรือบางคนเรียกตาเสือ
อา ครับ
ค่ะ ตาเสือก็จะช่วยเรื่องป้องกันอุบัติเหตุให้เราแคล้วคลาดพลัง sixth sense หรือดวงตาที่สาม
อืม
อ๋
ครับ
ค่ะ การเงินอะไรอย่างนี้
อ
แล้วก็สีน้ำเงินคือลาพิสลาซูลี่ คนที่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่
อ๋อ สำหรับคนที่เกิดวันนี้อาจ
โอ้
<laughs> ใช่ค่ะ
จะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ดวงราศีนี้
อุดรูรั่วทางการเงินค่ะไป
อา
แล้วก็เรียกทรัพย์ แล้วก็เป็นหยกฮกลุกซี่ เอ่อ เป็นหยก อ่า จักรพรรดิสีเขียว
อา
ครับ
ค่ะจะช่วยเรื่องของความสุขภาพการเงิน
ครับ
แล้วก็ Rhodonite จะเสริมเรื่องความรักของคนวันจันทร์นะคะ แล้วก็
อืม
Amethyst เหมือนกัน บางทีก็จะมีความเครียดความคิดเยอะหรือนอนไม่ค่อยหลับเสริมเข้ามาให้ให้ช่วยได้นะคะ
อา ครับ
ของคนวันจันทร์จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ยังเหมือนเดิม concept คือยังต้องมีดวงตาเทพ
ครับ
ครับ
ไว้คุ้มครองป้องกันสิ่งชั่วร้าย
คร
ครับผม
นะคะ แล้วก็
ับอื้อฮือ
ไหมทองอันนี้ของวันจันทร์
นะครับโอ้สวยมากคุณผู้ชมวันจันทร์
ใช่ค่ะ
ฉันอยากเกิดทุกวันเลยอะ เพราะว่าแต่ละวันเนี่ย
<laughs> ใช่
แล้วสมมุติแอบถามนิดหนึ่ง
ค่ะ
คืออย่างเช่นวันนี้วันจันทร์ ฉันจะใส่เส้นนี้ได้ไหม หรือว่าวันอาทิตย์ฉันจะใส่เส้นนี้ได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆจริงๆใส่ได้แต่ของคนวันจันทร์ก็คือพี่ทำเฉพาะมาแล้วสำหรับ
เฉพาะคนเกิดวันจันทร์อ๋อ
สำหรับคนเกิดวันจันทร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือถ้าเราเป็นวันอาทิตย์เราก็ใส่ได้ทุกวันเลย
ใส่ได้ทุกวันใช่ค่ะ
ครับผม มาวันอังคาร
มาวันอังคารจะเน้นเรื่องสีชมพูคนเกิดวันอังคารค่ะ
ครับผม
ก็จะเสริมไปเรื่องของความรักโอมยังคงคอนเซปต์เดิมนะคะ
อื ม แต่โอมมีรูปทรงหลากหลาย
รูปทรงแตกต่างค่ะ แต่สัญลักษณ์เหมือนเดิม โอมนี้เราจะนำเข้ามาจากเนปาล
อา
ครับ
ครับ
ค่ะอักขระจะดูแตกต่างจากโอมที่เราเคยเห็น เพราะอันนี้เป็นอักขระของทิเบต
อืม ครับ
ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะเป็นหินเสริมของคนวันอังคารคือ rose quartz
อ๋
อ๋อ
เสริมเรื่องความความรัก
อ ครับ
เสน่ห์เมตตา
ครับ
ครับผม
นะคะ แล้วก็จะเติมไปด้วยยูนาไคเหมือนเดิมยูนาไคก็คนวันอังคารได้นะคะ
ครับ ครับ
เรื่องอถูกหวยรวยทรัพย์ มีหยกเข้ามาเพิ่มนะคะ
อื ม
แล้วก็เป็น amethyst amethyst ก็จะเสริมในเรื่องของความการบำบัดคนที่ใช้คลื่นโทรศัพท์รังสี
อืม
หรือใช้ความคิดมากเกินไป
ครับ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นเป็นอาเกตส้ม
อา
ค่ะจะเสริมปรับสมดุลธาตุ บางครั้งเราต้องการความมีความสมดุลในร่างกายด้วยเช่นกันค่ะ
ครับผม
แล้วก็เป็นหินไพไลท์เรียกทรัพย์
อา
อ่าของคนพาของคนวันอังคารจะเสริมเรื่องการเรียกทรัพย์ด้วยไพไลท์
ครับ
นะคะ อันนี้ก็จะคอนเซปต์เดิมนะคะ มีดวงตาสวรรค์
ครับ
ไว้ป้องกันสิ่งไม่ดีให้
อ
ครับ
ด้วย
า
อา นะครับ สำหรับคนวัน
สุดยอด
ใช่ค่ะ
อังคาร
ใช่
สนใจก็ไปที่ไหนนะพี่?
ค่ะ ไปที่ เจ เจ มอ นะค
คร
ชั้นั
ะ
บ
ไหนอะครับ?
ชั้นหนึ่ง
ครับ
อืม
ชั้นหนึ่ง เจ เจ มอ ที่จตุจักรนี่เองไม่ไกล
ครับผม
นะคะ
อะ มาวันพุธ ซึ่งวันพุธเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเราแบ่งเป็น สอง
ค่ะ
สอง สอง พาร์ต
ของพาสใช่
พุธกลางวันกับพุธกลางคืน
ครับ
ใช่ค่ะ
อา ไปที่พุธกลางวันก่อนครับ
ค่ะพุธกลางวันก็จะเสริมเหมือนเดิม แต่ว่าองค์พระพิฆเนศจะเป็นลักษณะของพีระมิด
อา
อ่าจะเป็นลาพิสเสริมเข้ามานะคะ
ครับ
มั่งคั่งร่ำรวย แล้วก็ขจัดอุปสรรคปัญหา
ครับ
ใช้หยกสีจักรพรรดิ
ครับ
ค่ะเสริมเข้ามาในเรื่องของความมั่งคั่ง การเงินความร่ำรวยเสริมเข้ามาสำหรับคนวันพุธ
อืม
แล้วก็ถ้าเน้นเรื่องความรักจะใช้โรโดไนท์เสริมความรักเมตตามหานิยม
อ๋อ คือความรักแต่ละ แต่ละวันเนี่ย
ใช่ค่ะ
ใช้หินไม่เหมือนกันด้วยเนาะ
ใช้หินไม่เหมือนกัน
เออที่สังเกตเพราะว่าตะกี้เห็นความรักของคนเกิดวันอังคาร
<laughs>
อา
ก็จะอีกแบบหนึ่ง
จะเป็นโรสใช่ค่ะ
ครับ
อ๋อ มันขึ้นอยู่กับวัน
ค่ะ ใช่อ่า
ไม่ใช่แบบว่า หินสีชมพูแล้วเป็นความรัก แล้วจะใส่กับทุกวันมันก็ไม่ใช่
ใช่
ก็ ก็ต้องมาดูประจำวันของแต่ละวันด้วยใช่ค่ะ <chuckles>
เออ นะครับนี่คือสิ่งที่คุณผู้ชมจะต้องสังเกตนะเพราะพี่
ครับ
ค่ะ
เห็นแล้ว พอวันพุธความรักก็จะเป็นหินอีกแบบหนึ่ง
ก็จะเป็นอีหินโรโดไนท์ใช่
ครับผม
ครับผม
ค่ะแต่ว่า Amethyst เนี่ยก็คือสามารถใส่ได้เกือบทุกวัน เพราะว่า Amethyst มันจะเป็นหินพลังงานบำบัด
ครับ ครับผม
เสริมเรื่องความรักเหมือนกัน เสริมการเงิน
ครับ
ครับผม
นะคะ แล้วก็ อ่า เหมือนเดิมของคนนี้วันพุธกับคนวันอังคารไม่ต่างกันมากนะคะ เพียงแต่ว่าเราจะไม่ใช้สี สี Rose Quartz ที่เป็นแตกต่างกันกับสีชมพูนะคะ
อืม ครับผม
ครับ
แล้วก็คอนเซปต์เหมือนเดิม
นี่ นี่สำคัญ
อืม
ดวงตาสวรรค์ <laughs> ใช่ค่ะค่ะคุ้มครอง
ที่สุดดวงตาสวรรค์สำคัญที่สุดนะคุณผู้ชม
ครับอา
ป้องกันสิ่งชั่วร้ายนะคะ
ต่อมาเป็นวันพุธกลางคืนนะครับ
ใช่ค่ะ
แตกต่างกับวันพุธกลางวันยังไงครับ?
วันพุธกลางคืนก็คือว่าจะไม่มีสีส้มนะคะ
ครับ
คนวันพุธกลางคืนจะใส่สีส้มไม่ได้ เราก็เลยไม่ใส่สีส้มเข้าไป
ครับ
เพราะว่าเป็น
อืม
อ่า ไม่ถูกโฉลกนะคะแต่
ครับ
เราก็จะใส่เป็นองค์พระพิฆเนศ
ครับ
ครับ
อีกทรงหนึ่งค่ะ เพิ่มความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวยให้แต่เราใช้หินอาเกตสีเขียว
ครับ อ
อา
คนไทยเราเรียกว่าโมรา
ืม
โมราก็คือเสริมพลังของพลังภายในเหมือนกัน ปรับสมดุลธาตุ
ครับ
อ๋อครับ
ค่ะเรื่องของสุขภาพ
ครับ
เสริมเข้าไปค่ะแล้วก็จะมีหินเป็นตัวนี้จะเป็น
อ๋อ
อ่า นิลดำนิล
อ๋อครับๆ
นิลดำจะเสริมเรื่องของสมาธินะคะ แล้วก็เรียกทรัพย์การเงินของคนวันพุธกลางคืน
ครับ
เพิ่มพลังเข้าไป แล้วก็ใส่หินลาพิสลาซูลี่ค่ะ
ครับ ครับผม
เป็นคนที่เก็บเงินไม่อยู่ใช่ไหมคะ เราก็อุดรอยรั่วเข้าไปค่ะ แล้วก็ยูนาไคก็เมื่อเก็บเงินไม่อยู่เราก็เรียกทรัพย์
อืม
ครับ
ยูนาไคค่ะ การเงินเข้ามา
ให้เข้ามาหาเราใช่ไหมครับ?
อ่าใช่ค่ะ อะไรได้มาแบบฟุกๆ อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
<chuckles>
แล้วก็เป็นหินพลังของฮาวไลท์ฮาวไลท์จะเกี่ยวกับพวกพลังบวกความคิด
ครับ ใช่ครับ
คิดบวก พลังบวก คอนเซปต์เดิมนะคะ จะเป็นดวงตาเทพใช่
ดวงตาดวงตาเทพ
อา
ค่ะ นี่นะคะ
โอเคครับ
วันพุธกลางคืนน่าสนใจ
ใช่ค่ะ
ครับอ่า
ทีเดียว
ต่อมาวันพฤหัสบดีนะครับ
<chuckles> ใช่ค่ะ วันพฤหัสก็เป็นหินสีส้มประจำวันเกิดเนาะ
ครับอาจารย์ ครับ
เป็นหินอาเกต หินอาเกตก็เหมือนเดิม
อืม
คือคอนเซปต์อันนี้จะเป็นบทสวดของโอมมณีปัดเมโฮมนะคะ
ครับ
อันนี้จะเสริมของเป็นสัญลักษณ์ขององค์พระแม่กวนอิมนะคะ
อ๋อ
โอมมณีปัดเมโฮม ก็ช่วยเสริมเรื่องของบุญบารมีเสริมในเรื่องของเมตตา
ครับ ครับ
นะคะ อาเกตจะเสริมเรื่องปรับสมดุลธาตุในร่างกายนะคะ
ครับผม
แล้วก็เป็นหินลาบา
ครับ
แล้วก็หิน เทอร์คอยซ์เทอร์คอยซ์นี่จะเสริมเรื่องของการเดินทาง
อืม ครับ
คุ้มครองเรื่องอุบัติเหตุการเดินทางของคนวันนี้นะคะ
อืม
แล้วก็ยูนาไคถูกหวยรวยทรัพย์ แต่เสริมมาอีกก็คือเป็นหิน sunstone
ฮะ
sunstone เป็นหินพลังของความอำนาจบารมี คนที่ดูแลลูกน้องคุมลูกน้องนะ
ครับ
อ๋อครับ
คะอันนี้
จะเป็นเจ้าคนนายคน หินนี้
ใช่
อา
จำเป็นต้องมีนะครับสำหรับหินนี้
ค่ะถูกถูกต้องใช่ค่ะ อันนี้ก็คอนเซปต์เดิมนะคะจะมีดวงตาเทพเข้าไป
ครับผม เฮ้ อ อันนี้วันเกิดผมเลยนะครับ วันศุกร์ <chuckles> ยังไงครับอยากรู้มากๆใช่ครับ
<chuckles> ใช่ไหมคะ อันนี้ของของคุณน้อง ของคนวันศุกร์ ของคนวันศุกร์ ก็จะมีองค์พระพิฆเนศจะเป็นลักษณะแบบนี้
ครับ อ๋อ ครับ
คนวันศุกร์จะใส่หินสีฟ้า แต่ที่เลือกมาสำหรับคุณน้องก็คือเหมือนใส่กับ
ครับ
Turquoise Turquoise
อา
Turquoise คืออะไรครับ?
จะเป็นเป็นหินพลังของความมีอำนาจบารมี
อื
เสริมเรื่องของการเดินทางเรื่องของการคุ้มครองเรื่องอุบัติเหตุนะคะ
ม ครับ ครับ
เรื่อง แล้วก็เรื่องการเงิน ทีนี้ อ่า เราใส่ Lapis ให้น้องไปด้วย
ครับ
ในเรื่องของอุดรูรั่วทางการเงิน <chuckles> รั่วรั่วใช่ไหมคะ
เออผมรั่วอะ ผมรั่วมาก <chuckles>
แล้วก็ อ่า ใส่ยูนาไคถูกหวยรวยทรัพย์
ครับ
เผื่ออาจจะมีเสี่ยงดวงเสี่ยง
ครับ
ครับ
ทายเสี่ยงโชคเข้ามานะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็เสนอ เสริมเสน่ห์เมตตา
ครับผม
คิดว่าคงต้อง ต้องใช้อยู่ <chuckles> เสน่ห์เมตตา
ก็ต้องฉายครับ
แล้วก็หินไพไลท์ก็จะเสริมเรื่องของการเรียกทรัพย์เงินนอเรียกทองมาให้น้อง
ครับ อืมชอบครับชอบครับ
ใช่ค่ะ อันนี้
ต่อมาเป็นของวันเกิดของพี่ชายแฮกนะครับนั่น
<chuckles> ของพี่เขาใช่ไหมคะ
วันเสาร์
ก็คือวันเสาร์ <chuckles>
วันเสาร์ แข็งโป๊ก
ครับอ่าวันเสาร์ค
แข็งโป๊ก
<chuckles> เชิญเลย
รับ วันเสาร์
ค่ะ
ครับอาจารย์หันมาทางนี้เลยครับอาจารย์
อันนี้ อันนี้หันมาทางนี้ ทางนี้ ทางนี้
<chuckles>
<laughs> ครับผม
ของคนวันเสาร์ก็คือจะเป็นพระพิฆเนศอยู่แล้วเนาะเสริมความมั่งคั่งร่ำรวยขจัดอุปสรรคและปัญหา
ครับ
แต่เราจะใช้หิน Amethyst
ครับ
ครับผม
อืม
Amethyst จะเป็นหินแห่งการช่วยบำบัด ทำงานเยอะใช่ไหมเครียด
ครับ
นอนไม่ค่อยหลับ หรือใช้พลังของสมองเยอะเกินไป
ครับ
ครับ
ก็เสริมเข้ามา แต่ที่สำคัญก็ ก็จะเสริมในเรื่องของการเงิน
ครับผม
แล้วก็เรียกความรัก
อืม
เสริมพลังความรักเข้ามา
อืม
แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ อุดรูรั่วทางการเงิน Lapis Lazuli
อืม
แล้วก็การเดินทาง
ครับผม
อุบัติเหตุให้เรามีแคล้วคลาดจากการเดินทางตรงนี้นะคะ แล้วก็เรื่องของทรายทอง
อืม ครับ
การเงิน
ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็พลังอำนาจบารมีด้วยหิน Sunstone
อ๋อ
ค่ะดูแลลูกน้อง ดูแลทีมงานให้ให้มีพลังงาน
ครับ ครับผม
ที่ดีนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นคอนเซปต์ของดวงตาเทพ
ดวงตาเทพนะครับ
ครับ
คุ้มครองป้องกันสิ่งชั่วร้าย อันนี้ของวันเกิดของท่าน
ครับผม ใช่ครับผม
ครับ
นะคะ
อาเรา
อ
ใช่
วางไว้ก่อนโอ้โฮพอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
า
ฟังอาจารย์พูดอย่างงี้แล้วนะครับ
<chuckles>
ก็ถือว่าทุก
โอ้โฮ
ๆ วัน ทุก ๆ เส้นนะครับมีความ
ค่ะ
ครับผม
สำคัญแต่สิ่งหนึ่งที่สังเกตได้
ใช่ ค่ะ
อาจารย์มีความละเอียดอ่อนมาก
ค่ะ <chuckles>
Detail แบบว่า detail แต่ละเม็ดเนี่ย
แบบ
ค่ะ
ทีนี้อยากถาม
ค่ะ
พี่ดาวแล้วกันนะครับว่า
ค่ะ
ปกติวัยรุ่นเนี่ย
อือฮึ
เขาอาจจะ บางคนก็อาจจะคิดว่า เนี่ยพี่ดาวไปถึงที่ร้านปุ๊บ
ค่ะ
ความรักไม่ค่อยดีเลยอะ
อะฮะ
เออ
หนูควรจะใส่หินอะไรเอออะไรอย่างเงี้ย
ใส่หินอะไร ใช่ไหม?
<chuckles>
ความรักมัน มันนอกจากที่ทำไว้ในเวอร์ชันอย่างงี้แล้วเนี่ย
ใช่ครับ
ค่ะ
ที่ร้านยังมีแบบอื่น
แบบ
ๆอีกไหม?
ที่ร้านก็ที่
สามารถแบบ
ที่ ที่มีแบบอื่นที่ต้องการเน้นความรักเลย เราจะร้อยเป็นหิน Rose Quartz ทั้งเส้น
ครับ
อา
ค่ะ แล้วก็เสริมเข้าไปในเรื่องของดวงตาเทพ
ครับ
เพื่อนอกจากว่าเราได้ความรักแล้วเนี่ย เราต้อง ต้องคนที่เกลียดเราหรือว่าคนที่ไม่ ไม่ ไม่โอเคกับเราอะให้
ครับ
change คือเปลี่ยน
ครับ
ครับ
ค่ะ ดวงตาเทพเนี่ยสามารถเปลี่ยนให้ ให้สิ่งที่มันไม่ดีให้กลายเป็นสิ่งที่ดีได้
อืม
ครับ
ครับ
อ่า เราก็ทำให้ค่ะ คนวัยรุ่นอาจจะไม่ได้ชอบหินชนิดใหญ่
อะฮะ
ๆแบบนี้
ครับ
อา
เราก็ทำเป็นมินิ
อ
อะ
ครับ
า
เล็ก ๆ ให้ได้เหมือนกัน
ครับ แล้วแบบ
ค่ะ
สำหรับคนที่อยากมีชื่อเสียงครับ
เออ
อา
ต้องแบบใช้อะไร
อันนี้ถามถามส่วนตัว
อา
<chuckles> ครับ ส่วนตัวครับ
ใช่ไหม ถามส่วนตัว
<laughs>
<chuckles>
ใช่ไหม?
ใช่ครับ
คนที่มีชื่อเสียงใส่หินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเรื่องความโด่งดัง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เรื่องอะไร เรื่องการเจรจาใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
จะมีหิน special ก็จะมี อ่า ในเรื่องของ Apatite
ครับ
แล้วก็หินมาลาไคต์
อืม
หินมาลาไคต์สีเขียว
ครับ
ครับ
อันนี้ไม่ได้เตรียมมาเนาะ แต่คือเล่าคร่าว
เออครับ
ๆ
เดี๋ยวไว้ไป
ใช่
ให้ฟัง
ที่ร้านไง
ครับใช
ใช่ค่ะ
่
<chuckles>
ในเรื่องของการสื่อสารธุรกิจการงาน
อยากให้ผู้ท่านผู้ชมติดตาม
ความ ม มีชื่อเสียงโด่งดังก็
ใช่ครับ
ครับ
คือใช้หิน อ่า มาลาไคต์
โอ้โฮ
นะคะ
นะครับ พอฟังอย่างงี้แล้วนะครับ น้อง ๆ เพราะว่ามันจะมีอยู่อย่างเช่น
<chuckles>
บอกว่า เฮ้ย ใส่หินเนี่ย
ค่ะ
มันจะแก่ไหม
อือฮึ
อา
มันจะมีดิไซน์เก๋ ๆ หรืออะไร
ครับ
ค่ะ
ยังไงไหม เป็นยังไงบ้างครับ?
มี มีดิไซน์เก๋ ๆ ด้วยความที่ที่ร้านเนี่ยของเราเป็นเอกลักษณ์ คือเราจะใช้ อ่า หินหรือว่าลูกปัดในแนวของตุรกี
ครับ
ครับ
อัฟกานิสถานเนปาล
ครับ
เข้ามาแทรกเพื่อให้มันมีความเด่น
อืม
นอกเหนือจากว่าเราใช้หินเม็ดเป็นเม็ด ๆ อย่างเดียว
ครับ
ครับ
พ มันจะดูเหมือน อ่า แก่เกินไปไหม
อาใชๆ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ที่นี้เราก็เลยใช้แบบลักษณะ
ๆ
ถ้าดูดี ๆ detail เราจะมีเป็นหินเป็นลาย
ครับ ใช
ๆ แบบเนี้ยค่ะ
่ คือสามารถแต่งตัวตามแฟชั่นแบบ
อาเสริม ใช่ๆค่ะเสริมเข้ามา
หลากหลายได้เลย
ซึ่งพวกนี้จะ เราจะนำเข้ามาจาก อ่า ของเนปาลเป็นศิลปะของเนปาล
ครับ
แทรกเข้ามาให้มันดูเก๋ไก๋เพิ่มขึ้นนะคะ
ครับ ครับ แต่ทีเนี้ยที่วางอยู่ทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
สายตาพี่ชาย Hat อะเหลือบไปเห็นที่ข้อมืออาจารย์
<laughs>
อาจารย์
<laughs>
อย่างเงี้ย คือยังไงบ้างอาจารย์ของอาจารย์เนี่ยส่วยมาก
เอ อ คืออันเนี้ยเราจะใส่เซต
ขอ ขออนุญาตถามเนาะ
ได้
เพราะว่า
ๆ ๆๆ
อาจารย์ต้องมีของดีติดตัวแหละ
<chuckles>
<laughs> อาจารย์ถาม ก็แอบ คือแบบ เออ ที่วางอยู่ แต่ฉันเหลือบไปเห็นข้อมืออาจารย์ เอ๊ะอะไรยังไงบ้างอะไรงี้
เออ
อันนี้เราจะใส่หินไหมทอง คือคือทุกเส้นเนี่ย
ครับ
ถ้าสังเกตว่าติ้งเราจะใส่ไหมทอง
อืม
ครับ
ให้ทั้งหมดเลยเนาะ
ครับ
หินไหมทองจะเป็น
แต่ของอาจารย์นี่ไหมทองแน่น ๆ เลยครับ สาม เส้น
<laughs>
สาม รอบใหญ่ ๆนี่คือแบบ
<chuckles>
อา ใช่ค่ะ เสริมเรื่องของการเงิน
อ
อา
ครับ
า ถ้าสมมุติว่า
เสริมการเงินอำนาจบารมี
อืม
ค่ะ มันเป็นสายแร่ทองคำเนาะเราก็
ครับ
ครับ
แบบเสริมการเงิน
แล้วถ้าชาย Hat อยากไปแบบเนี้ย
ค่ะ
อยากได้แบบเนี้ย ก็ไปติดต่อที่ร้าน
ที่ร้านเลยเดี๋ยวจัดทำให้
ที่ร้านก็สามารถ จัดทำให้ได้นะครับคุณผู้ชมก็เหมือนกันนะครับจริง
ค่ะ ร้อยให้ ใช่ค่ะ
ๆแล้วในเรื่องของหิน เรื่องของความเชื่อ
ค่ะ
ครับ
ทุกอย่างนะครับ มันเกิดจากความศรัทธา พอเราศรัทธาแล้วสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นโดยตรงและโดยจริงกับชีวิตคนที่ศรัทธาเท่านั้น
ค่ะ ถูกต้อง
บางคนก็เคยพูด "ฉันใส่มาชีวิตฉันไม่เห็นเปลี่ยนแปลงเลย" นั่นก็เกิดจากเขาไม่ศรัทธา
ค่ะ อ่ามันเป็น อ ในส่วนหนึ่งที่ไม่ศรัทธาอะ เราต้อง open ค่ะ
อา
คือทุกคนถ้าเรามีคำถามหรือ
อืม
question เนี่ย พลังของความดีหรือความ
ครับ
คำว่า lucky มันจะ ข ติด
อ
ใช่
อา
า
ครับ
เราอย่ามี question กับคำว่า ทำไมไม่ได้ หรือ
อืม
อืม
ทำไมฉันไม่ได้สักทีค่ะ
อืม
ให้เราเปิด เปิดใจรับ แล้วเดี๋ยวสิ่งดี ๆ มันจะเข้ามาเอง
ใช่ครับ
เมื่อเรามีพลังบวก เหมือนง่าย ๆ ค่ะตรรกะง่าย
ใช่
ๆ แค่นั้นเอง
ใช่
ก็ อืม ก็เหมือนแบบตั้งจิตว่า
จริง
ฉันต้องได้
ค่ะ
ฉัน ดวงฉันต้องดีขึ้น งี้ใช่ไหมครับไม่ใช่แบบ
อาใช่
รอแบบลม ๆ แล้ง ๆ เฮ้ย กูใส่หินแล้ว เออ ขออนุญาตพูดนะครับ
<chuckles> ค่ะ
เราใส่หินแล้ว เฮ้ย ดวงจะปัง แต่เราแบบไม่มี
ไม่เห็นมันได้สักท
ใช่ครับ
ีทำไมไม่ได้สักที เรา เราต้องเปิดใจให้เป็นพลังบวก
ครับผม
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาจะมาเอง ค่ะคิดบวกพลังบวก
ครับผม
คิดบวกพลังบวกนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ก็คือข้อคิดดีๆจากพี่ดาวของเรานะครับซึ่งถือว่ารายการสายเลิฟสายมูของเราวันนี้นะครับ
ใช่ ค่ะ
ต้องได้เป็นเทปที่พิเศษอีกเทปห
<laughs>
<chuckles> สุด
นึ่งได้เป็นโอกาสที่ดี
ค่ะ
มาก
มากๆนะครับ
ค่ะ
สำหรับใครที่เกิดวันอาทิตย์ถึงวันเสาร์เจ็ดวันนี้นะครับคุณ
ครับ
ค่ะ
ลองนะครับไปเช็คดวงของคุณดู
ใช่
อาจารย์ถ้าสนใจติดต่อสอบถามได้ยังไงบ้างครับบอกเบอร์ได้เลยครับ
ติดส ติดต่อสอบถามโดยใช้หมายเลข อ่า ศูนย์ หก สอง
ครับผม
หก หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก สี่ ค่ะติดต่อมาโดยตรงได้เลย
อืม
ได้ครับแล้วก็
ครับ
นะคะ
ติดขัดเรื่องอะไรก็สอบถามอาจารย์ได้
ใช่ครับ
ได้ค่ะ
นะครับอื้อหือนะ
มีแบบในช่องทางทางแบบแพลตฟอร์มไหมครับ?
<chuckles> อ่าช่องทางอาเป็นเฟซบุ๊ก
เอ่อ ครับผม
ครับ
นะคะ ก็จะใช้คำว่า Evil Eye World Evil ก็คือทั่วไปเลย Evil E V I L
ครับผม
ครับ
Evil E Y E แล้วก็คำว่า
ฮะ
World W O R L D
ครับ
ได้ครับ
นะคะก็ติดต่อมาได้เลย
เดี๋ยวเราจะขึ้นโชว์ทางด้านหน้าจอนะเดี๋ยวต้องให้
ใช่ค่ะ
เอ่อ เจ้าหน้าที่ของเรานะครับ
ครับ
น้องๆในรายการเดี๋ยวจะขึ้นไว้เผื่อแฟนคลับ
ค่ะ
หรือใครที่ชื่นชอบเรื่องหินนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามพี่ดาวของเรานะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ครับ
แล้วก็คุณก็จะได้หินสมดั่งใจปรารถนานะครับในวันนี้เราสองคนก็สมใจปรารถนาแน่นอน
ครับ สมใจครับ
ใช่ค่ะ
เออ นะครับ บอกว่าวันนี้พี่ดาว
ค่ะ
มามอบให้พิธีกรด้วย เอ
<laughs> ใช่ๆๆๆใช
อ มันปลื้มตรงนี้แหละคุณผู้ชมอย่าเพิ่งอิจฉานะ
่
เพราะว่าเป็นรายการที่ใส่เลิฟใส่มูจริง
<laughs>
ผมตื่นเต้นมาก ๆ
อันนี้ก็จะทำเป็นพิเศษมาให้นะคะ
ๆเออ ครับผม
สำหรับ อ่า ใช่ สำหรับคนเกิดวันเสาร์
วันเสาร์ขอขออนุญาตใส่เลยนะครับ
ต้องไหมคะใส่เลย
อา
อุ๊ยพอดีเป๊ะเลยอ่ะ
พอดี <laughs> นิดหนึ่งนะคะ
<chuckles>
อืม สวยมากสวยมาก
สวยสำหรับคนเกิดวันเสาร์ แล้วก็อันนี้สำหรับคนเกิดวันศุกร์
ครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะ ให้เฮง ๆปังๆ
อุ๊ยสาธุ
นะคะ
อุ๊ย สวยมากเลยครับท่านผู้ชม
สาธุสาธุค่ะ
เออ
อุ๊ยตื่นเต้น <chuckles> ใส่เลยแล้วกั
ดีใจดีใจเด็กได้ของ เดี๋ยวขอกล่องไว้ด้วยเออ
ค่ะขอกล่องไว้
เอาละ
น
ด้วย ขอกล่องไว้ด้วย
ครับวันนี้นะครับรายการของเราถือว่ามาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ
ครับ <chuckles>
คุณผู้ชมท่านใดนะครับ อยากสนใจในเรื่องของหินประจำวันนะครับ สร้อยข้อมือสวยๆ ก็สามารถไปติดต่อสอบถาม แล้วก็เราจะขึ้นให้ทางด้านหน้านี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
โทรไปได้ หรือไปหาพี่ดาวที่ร้านเลยที่
ค่ะ
เจ เจ มอ
ใช่
ครับ
นะครับแต่เสียดายมากนะครับ
ค่ะชั้นหนึ่ง
วันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะครับ
ค่ะ
ผมชัยแฮกครับ
ค่ะ
ผมเล้ง ณัฐพลครับ
และก็พี่ดาวนะครับ ต้องขอ
นิชาดา ใช่ค่ะ
ตัวลาไปก่อนนะครับ
อืม
สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว
ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ค่ะบ๊าย
สวัสดีครั
ครับสวัสดีคร
บายค่ะสวัสดีค่ะ
บ
ับ
สวัสดีค่ะ